รีวิวเต็ม Hero Splendor สองร้อยห้าสิบ ลูกบาศก์เซนติเมตร ปี สองพันยี่สิบห้า ความแรงใหม่ในตำนานเดิม ในปี สองพันยี่สิบห้า นี้ Hero ได้เปิดตัวมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่ที่เรียกเสียงฮือฮาได้อย่างมาก นั่นคือ Hero Splendor สองร้อยห้าสิบ ลูกบาศก์เซนติเมตร ซึ่งเป็นการต่อยอดจากตระกูล Splendor ที่ได้รับความนิยมอย่างล้นหลามทั่วทั้งเอเชีย โดยเฉพาะในกลุ่มผู้ใช้ที่ต้องการความประหยัดพร้อมกับความทนทานในระยะยาวแต่ครั้งนี้ฮีโร่ได้ก้าวไปอีกขั้นด้วยการเพิ่มขนาดเครื่องยนต์เป็น สองร้อยห้าสิบ ลูกบาศก์เซนติเมตร และอัปเกรดฟีเจอร์ต่างๆให้ตอบโจทย์ผู้ใช้งานในยุคปัจจุบันมากยิ่งขึ้น การออกแบบที่ทันสมัยพร้อมกลิ่นอายคลาสสิก แม้จะเป็นรุ่นใหม่แต่ Hero Splendor สองร้อยห้าสิบ ลูกบาศก์เซนติเมตร ยังคงกลิ่นอายของดีไซน์ดั้งเดิมที่แฟนแฟนคุ้นเคยตัวถังมีรูปทรงเรียบง่ายแต่ดูแข็งแรง เส้นสายมีความเฉียบคมไฟหน้าทรงกลมแบบเลดพร้อมไฟ ดี อาร์ แอล รอบวงที่ดูทันสมัยผสานกับเรือนไมล์แบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ ที่สามารถแสดงข้อมูลได้ครบทั้งระยะทาง ความเร็ว รอบเครื่องยนต์และอัตราการใช้น้ำมัน เครื่องยนต์ใหม่ สองร้อยห้าสิบ ลูกบาศก์เซนติเมตร แรงและประหยัด หัวใจสำคัญของ Splendor สองร้อยห้าสิบ ลูกบาศก์เซนติเมตร คือเครื่องยนต์ขนาด สองร้อยสี่สิบเก้า ซีซี แบบ สี่ จังหวะสูบเดี่ยวระบายความร้อนด้วยอากาศพร้อมระบบหัวฉีด เอฟ ไอ ที่พัฒนาขึ้นใหม่ให้กำลังสูงสุดประมาณ ยี่สิบสี่ แรงม้า แรงบิด ยี่สิบเอ็ด นิวตันเมตร ซึ่งเพียงพอสำหรับการขับขี่ทั้งในเมืองและนอกเมือง การตอบสนองของคันเร่งรวดเร็ว และยังคงจุดเด่นเรื่องความประหยัดน้ำมันที่เป็นเอกลักษณ์ของตระกูล Splendor ไว้ได้อย่างยอดเยี่ยม ระบบกันสะเทือนและการควบคุมที่มั่นใจ ช่วงล่างของ Splendor สองร้อยห้าสิบ ลูกบาศก์เซนติเมตร ได้รับการปรับจูนมาเป็นอย่างดี ด้านหน้าเป็นโช้คแบบเทเลสโคปิก ส่วนด้านหลังใช้โช้คคู่พร้อมสปริงที่สามารถปรับระดับได้ ทำให้สามารถซับแรงกระแทกจากถนนที่ขรุขระได้ดี และให้ความรู้สึกมั่นคงขณะเข้าโค้ง ล้อขนาด สิบเจ็ด นิ้วพร้อมยางขนาดใหญ่เพิ่มความมั่นใจในการขับขี่ในทุกสภาพถนน ระบบเบรกปลอดภัยในทุกการหยุด Hero Splendor สองร้อยห้าสิบ ลูกบาศก์เซนติเมตร มาพร้อมระบบเบรกดิสทั้งหน้าและหลัง เสริมด้วยเทคโนโลยี เอ บี เอส แบบ Single Channel ที่ช่วยลดโอกาสการล็อกล้อในขณะเบรกกระทันหัน เพิ่มความปลอดภัยให้กับผู้ขับขี่โดยเฉพาะในสภาพถนนเปียกหรือลื่น เทคโนโลยีทันสมัยเพื่อผู้ใช้ยุคใหม่ Splendor สองร้อยห้าสิบ ลูกบาศก์เซนติเมตร รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า ได้รับการติดตั้งเทคโนโลยีใหม่ๆ มากมาย เช่นระบบเชื่อมต่อบลูทูธกับสมาร์ทโฟนผ่านแอป Hero Connect ที่สามารถแสดงสายเรียกเข้า ข้อความ และการแจ้งเตือนต่างๆ ได้บนหน้าจอเรือนไมล์รวมถึงระบบนำทางแบบ Turn by Turn Navigation ทำให้การขับขี่ในเมืองสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น ความคุ้มค่าและกลุ่มเป้าหมาย ด้วยราคาที่คาดว่าจะอยู่ในช่วงประมาณ เก้าหมื่น ถึง หนึ่งแสน บาท Hero Splendor สองร้อยห้าสิบ ลูกบาศก์เซนติเมตร เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมากสำหรับผู้ที่กำลังมองหามอเตอร์ไซค์ขนาดกลางที่แรง ประหยัดและไม่จุกจิกในการดูแลกลุ่มเป้าหมายหลักคือผู้ใช้ในวัยทำงาน คนที่เดินทางเป็นประจำและแม้แต่ผู้ที่อยากขยับจากรถ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ลูกบาศก์เซนติเมตร หรือ หนึ่งร้อยห้าสิบ ลูกบาศก์เซนติเมตร ไปสู่ระดับที่สูงขึ้นโดยไม่ต้องจ่ายแพงเกินไป สรุปตำนานที่กลับมาแรงกว่าเดิม Hero Splendor สองร้อยห้าสิบ ลูกบาศก์เซนติเมตร คือการกลับมาอย่างน่าประทับใจของมอเตอร์ไซค์ระดับตำนาน โดยยังคงความคุ้มค่าและความน่าเชื่อถือในแบบดั้งเดิม แต่เพิ่มเติมด้วยพลังแรงบิดเทคโนโลยีและดีไซน์ที่สอดคล้องกับยุคสมัย สำหรับใครที่กำลังมองหารถที่ใช้งานได้จริงทั้งในชีวิตประจำวันและทริปต่างจังหวัด Hero Splendor สองร้อยห้าสิบ ลูกบาศก์เซนติเมตร คือหนึ่งในตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้ามในปี สองพันยี่สิบห้า นี้